รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตรและพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
การปฏิบัติธรรมของเรา เริ่มต้น ตามกำหนดวางไว้ ว่าสาม สี่ห้า หกของทุกปีธันวา เป็นเวลาแห่งการ มีภารกิจร่วมกัน ถือเป็นบุญพิเศษร่วมกัน ถือเป็นการจงใจตั้งใจจะปฏิบัติธรรม ด้วยกิจกรรมที่มุ่งมั่นต่อความ เรียบร้อยของกายกับใจ เพราะกายกับใจของเรา ถ้าไม่บังคับ ไม่กำหนด โดยวิสัยของใจ ก็ไหลตามอาการกิเลสของแต่ละคน แต่พอเรามากำหนดไว้ด้วยตนของตนเอง ว่าช่วงแห่งการปฏิบัติธรรมพิเศษ หนึ่งถึงสิบธันวาของทุกปี เป็นความดีงามของเราเฉพาะตน ทั้งนี้ทั้งนั้น เรามีเป้าหมาย ต่อการที่จะน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล ดังจำนงที่ตั้งใจกันมา เตือนตนว่าเราจะต้องเข้มงวดกวดขัน เราจะต้องปฏิบัติกันให้เคร่งครัดมากขึ้น สี่ใจสนใจต่อกริยาบถของการปฏิบัติธรรม คือปฏิบัติกาย ปฏิบัติวาจา ปฏิบัติใจของเราให้อยู่ในกรอบในกติกา ตามความผูกพันที่เราตั้งใจกันมา ว่าเราจะอยู่อย่างคนที่ เรียบง่าย ต่อการอยู่ของเราทุกวัน เป็นช่วงแห่งการตัดความกังวล เป็นช่วงแห่งการวางภาระ เพื่ออยู่วัดปฏิบัติของเราทุกวัน เป็นการน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เราจึงวางใจได้กับทุกเรื่องทุกอย่าง ว่าเราเดินเข้าวัด มุ่งมั่น ที่จะรวบรวมพลังแห่งความสามัคคี แห่งความดีงามของการอยู่วัดของเรา ก็พยายามตัดความกังวลใดๆ หากจะได้บ้างก็ไม่ว่าอะไร หากจะไม่ได้บ้างก็ยังไม่ว่าอะไร แต่เราก็มีเป้าหมายของการตัดกังวล กับเรื่องที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกับเราทุกคน ว่าเราบอกตนว่าการปฏิบัติธรรมคือการ ตัดกระแสจากโลกวิสัย มาอยู่วัดปฏิบัติอย่างคนที่เรียบง่าย ตั้งแต่นอนก็ง่าย กินก็ง่าย ระบบความเป็นอยู่ ก็อยู่อย่างเรียบง่าย เรียกว่าแนวทาง ของการปฏิบัติธรรมของเรา แม้กระนั้นเราก็ตั้งใจ ฝึกกาย ฝึกวาจา ฝึกใจของตน ให้เปลี่ยนพฤติกรรมดั้งเดิม จากเคยเป็นอยู่อย่างนั้น เราก็มาเป็นอยู่อย่างนี้ อยู่ได้ และได้อยู่อย่างคนที่เรียบง่าย เรียกว่าการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติตัวเราให้เป็นคนที่เรียบง่าย วางเป็นวางได้ กับภารกิจที่ มีอยู่กับเราทุกวัน คงไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไป เราวางไว้ ในช่วง สามถึงสิบ ธันวาของทุกปี เราเดินเข้ามาสู่แนวแห่งการเป็นสัมมาปฏิบัติ เราไม่มีอะไรที่จะน้อมถวาย เกินความดีงาม น้อมถวาย เป็นพระราชกุศล ขอให้พระองค์ได้ทรงพรรษาการที่อยู่ยาวนาน คู่กับแผ่นดินไทย สุดที่จะพึงทรงอยู่ปฏิบัติได้ เราจึงน้อมกายถวายชีวิต มาปา ปารภภารกิจแห่งการปฏิบัติธรรม ด้วยกิจกรรมที่วางไว้ก่อน ที่อันไม่จำเป็น เรามาอยู่วัดปฏิบัติอย่างนี้ เรียกว่าเนกขัมมะ สู่แนวทางแห่งคำว่าหลีกเล้น สู่แนวทางคำว่างดเว้น สู่แนวทางแห่งความดีงามมันไม่ จำเป็นเราก็ต้องตัดกระแส เราก็ต้องวางภาระไว้ก่อน เพราะรู้ทุกอย่าง สามร้อยหกสิบห้า วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เราเข้าวัดพิเศษน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล ตั้งใจเจาะจงไว้ หลักเบื้องต้นก็หนึ่งถึงสิบธันวาของทุกปี แม้ถ้าเรามีความดีงามพอ เราก็เสริมทั้งเดือนธันวา ตามวันเวลาที่กำหนดกันไว้ ให้เราได้อยู่อย่างนักปฏิบัติธรรม ด้วยกิจกรรมมันเป็นบุญกุศล ด้วยกิจกรรมมันเป็นความดีงามที่ชอบธรรม จึงมาอยู่โดยข้อปฏิบัติของเราทุกวัน ตั้งใจกันไว้ ว่าหนึ่ง เราก็ลดการพูด สอง เราก็ลดการนอน สาม เราก็ลดการรับประทานอาหารน้อยลง แม้กิจวัตรปฏิบัติใดๆ เราก็เพิ่มด้วยกิจกรรม และวัดปฏิบัตินั้นๆของเราให้มากขึ้น ตั้งใจ ตื่นขึ้นมารับผิดชอบตนของตน ในช่วงที่เราอยู่วัดปฏิบัติ ไม่ว่าจะหนึ่งถึงสิบธันวาของทุกปี หรือถ้าเรามีความสามารถพอ เราก็ยกระดับขึ้นสู่ การปฏิบัติธรรมทั้งเดือนธันวา กายวาจาใจของเราก็สำรวจตรวจสอบ ตีกรอบตัวเองให้ละเอียดรอบคอบ บนแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกคน จิตเป็นบุญจิตเป็นกุศล ใจเป็นธรรม เราจึงน้อมรับสู่แนวปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยความจงใจและตั้งใจ ว่าเราจะว่างเว้น ต่อการอยู่วัดปฏิบัติของเรา ว่างไว้ในความไม่จำเป็น เว้นไว้ในความไม่จำเป็น เรามาดูกายดูจิตของตนของตน ว่ากายของเรานั้น พร้อมใช้งานไหม จิตใจของเราพร้อมใช้งานไหม กายกับใจเป็นที่ตั้งของความดีงามของเราทุกวัน การเดินทางอย่างนี้ เรียกว่าเดินทางแบบแห่งการปฏิบัติธรรม ปฏิบัติเพื่อความเข้าใจแห่งความเป็นจริงของชีวิต ปฏิบัติเพื่อความไม่ติดใจในความเป็นจริงของชีวิต ปฏิบัติได้อย่างต่อติด คือรับผิดชอบชีวิตของตน ให้ก่อเกิดมรรคผลแห่งความดีงาม ตามเส้นทางของสัมมาปฏิบัติของเราทุกวัน ตั้งใจกันว่า เราจะอยู่อย่างรู้รับผิดชอบ เราจะตีกรอบแห่งการเดินทางของเราทุกวัน พึงจงใจตั้งใจกัน ว่าเราจะอยู่อย่างมีพันธะแห่งความดีงาม เราจะอยู่อย่างมีพันธะแห่งความดีงาม ตามดูตามรู้ตามสังเกต กับข้อปฏิบัติของเราที่อยู่ทุกวัน ว่าเรามีกรอบมีขอบมีเขต ว่าไม่ละเมิดสิทธิแห่งตนของตน และยังไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่น อยู่บนกรอบกติกาของจริงของชีวิต ว่าชีวิตใครใครก็รัก สมบัติใครใครก็รัก สามีภรรยาของใครใครก็รัก คำจริงคำสัตย์มีประโยชน์ ใครๆก็ต้องการ เส้นทางของการปฏิบัติธรรม จึงอยู่ในหลักของศีลห้า หลักของศีลแปด หลักของความตั้งใจที่จะปฏิบัติ ให้มีขอบมีเขต ให้มีหลักเกณฑ์และหลักการที่ชัดเจน เราจึงอยู่วัดปฏิบัติของเราอย่างสม่ำเสมอ เช้าเราก็มีภาระ สายเราก็มีภาระ ต่อให้เพลบ่ายเย็นกลางคืนกลางวัน เราก็ต้องตั้งใจกันเพิ่มขึ้น ว่าการอยู่วัดปฏิบัตินั้น เราจงเข้มงวดกวดขัน ต่อพฤติกรรมของตน อะไรที่มันไม่จำเป็น อะไรที่ไม่มีความจำเป็น เราก็ตัดกระแส เราก็วางอารมณ์นั้นได้ เพราะทุกเรื่องเป็นเรื่องที่เข้าใจว่ามีอยู่ ดูแต่เราสนใจไม่สนใจเท่านั้น ถ้าเราไม่สนใจทุกอย่างก็มีอยู่ เราสนใจทุกอย่างก็มีอยู่ เราจงรู้ว่าทุกอย่างมีอยู่แล้ว ความจริงคือธรรมย่อมปรากฏเป็นเช่นเดียวกัน ผู้หมายมั่นปั้นใจ จึงมุ่งมั่นต่อการควบคุมพฤติกรรมของตัวเอง พูดก็ต้องระวังมากขึ้น การกระทำก็ต้องระวังมากขึ้น แม้แต่ความคิดความอ่านของเรา ก็ต้องเฝ้าดูเฝ้าสังเกตมากขึ้น ไม่ละหลวมเกินไป ไม่ปล่อยตามใจจนเกินไป เราอยู่ในขอบเขตที่ชัดเจน บนสัมมาปฏิบัติของเราที่ตั้งใจกันว่า เราจะอยู่อย่างมีระบบระเบียบปฏิบัติ ว่าตามขั้นตอน เราก็มาไหว้พระสวดมนต์เช้าเย็น กันนี้นั้นมีโอกาสเราก็รับศีลห้า รับศีลแปด รับศีลอุโบสถ อยู่วัดปฏิบัติตามกำลังบารมีของเรา กันนี้นั้นมีโอกาสเราก็ฟังอรรถฟังธรรม แม้กิจกรรมอื่นใด เราก็คงไว้ซึ่งความดีงาม เราก็คงไว้ซึ่งความดีงามของใจ บนเส้นทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกคน จิตเป็นกุศล ใจเป็นธรรม จึงน้อมรับต่อความดีงามที่ปรากฏอยู่กับเราทุกวัน เราอยู่เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ โลกจึงมีความน่าอยู่ การปฏิบัติธรรม เป็นการเปิดใจยอมรับความจริง กับทุกภาคส่วนที่ต่อเนื่องกับชีวิตจริงของเรา เราเข้าใจว่า อยู่ได้อย่างรู้รับผิดชอบ อยู่ได้อย่างมีขอบมีเขต อยู่ได้อย่างมีกฎมีกติกา อยู่ได้อย่างมีระเบียบแบบแผน ธรรมจึงจะเป็นความจริงที่เกิดขึ้นที่ใจ ใจหากเรามีอรรถมีธรรม ใจนั้นก็จะอยู่อย่าง ผาสุก ร่มเย็นเป็นสุข ตามแนวทางของการเดินทางของเราทุกวัน เราตั้งใจกันว่า กิจกรรมเป็นเครื่องผูกยึด ด้วยกิจกรรมเช้าสายบ่ายเย็น กลางวันและกลางคืน เรามีจุดยืนของกิจกรรม คือการสำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของตนเอง ว่าเราผิดเพราะอะไร เราผิดอะไรไปบ้าง เราเราเผลออะไรไปบ้าง พูดโดยไม่คิด พูดตามความรู้สึกนึกคิดของตน จนมีผลต่อการกระทบกระเทือนคนอื่น เราจงละเอียดต่อคำพูด เราจงละเอียดต่อการกระทำ แม้แต่การนำเสนอความคิด ก็จงละเอียด สักนิด ความคิดจะไม่เป็นหมัน ความคิดจะเป็นความคิดที่ดีงามคงเส้นคงวา เสมอต้นเสมอปลาย รู้แต่ว่าทุกคน ก็มาอยู่กันไม่แน่นอน มาก่อนกับทีหลังก็มี มาทีหลังกับก่อนก็มี อายุของเราคงไม่ใช่เพียงแต่ตัวเลข ไม่มีอะไรที่มาตรฐาน เราเดินเข้าวัด ก็มานั่งสำรวจตรวจตราพฤติกรรม อันจำเป็นและไม่จำเป็นกับเราทุกวัน อันที่เราต้องแสดงออกแห่งการอยู่ร่วมกัน ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น การกระทบกระทั่ง เราก็ต้องละเอียดมากขึ้น การกระทบกระเทือนต้องละเอียดมากขึ้น อย่าทรงเดชต่อการอยากพูด อย่าทรงเดชจากการกระทำ อย่าทรงเดชต่อความคิดความอ่านของตนเอง จงระวังและสำรวมมากขึ้น รู้จักคำว่าเกรงใจ รู้จักคำว่าเคารพ รู้จักคำว่าให้อภัย รู้จักคำว่าระบบยืดหยุ่นกันได้ ใจของเราถึงจะเป็นใจที่เป็นธรรม กิจกรรมของเราถึงจะเป็นกิจกรรมที่ชอบธรรม บนพื้นฐานของการอยู่วัดปฏิบัติ ตามเจตนาที่น้อม มาสู่การปฏิบัติของเรา เพื่อให้ก่อเกิดอันที่จะน้อมถวาย เป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพ่อหลวงของเราทุกปวง จึงตั้งใจเดินเข้าวัด เราได้กิจวัตรปฏิบัติ อย่างต่อเนื่อง ตื่นนอนมาก็ทำวัดสวดมนต์ ตอนเย็นมาก็ทำวัดสวดมนต์ แม้กระนั้นก็ฟังอัดฟังธรรมต่อเนื่องกันไป เส้นทางของการปฏิบัติธรรม จึงถูกตีกรอบกันไว้ ไม่ทำอะไรอย่างไม่มีกรอบ ไม่พูดอะไรอย่างไม่มีขอบเขต แม้แต่ความคิดก็ยังมีความคิดที่ชัดเจน ไม่เผลอไม่เบลอเพราะความคิดของตน จงสำนึกว่าผิดและถูกดีและชั่ว เราต้องละเอียดต่อคำว่าผิดและถูกและทั่ว เราจงเข้าใจคำว่าผิดถูกชั่วดี ว่ามันจำเป็นกับไม่จำเป็น บนทางเดินของนักปฏิบัติธรรม อะไรพอลดได้เราก็ลด อะไรพองดได้เราก็งด อะไรพอหยุดได้เราก็หยุด เพราะมันไม่ใช่เรื่องแห่งความดีงาม เส้นทางของชีวิต จึงตีกรอบด้วยศีลห้า จึงตีกรอบด้วยศีลแปด และจงตีกรอบด้วยศีลอุโบสถอยู่วัด แม้หนึ่งคืนหนึ่งวัน ก็เป็นความชอบธรรมของเราทุกคน ใจเป็นมรรคใจเป็นผล ใจเป็นบุญเป็นกุศล จึงพร้อมเพรียงกันเดินเข้าวัด ช่วงเดือนธันวาพิเศษ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพ่อหลวงแห่งปวงชนชาวไทยทั้งปวง เราจึงตั้งใจเดินเข้าวัด เพื่อเสริมสร้างบารมีของตน เพื่อเสริมสร้างความดีงามของตน โดยแนวทางที่ตั้งใจกันไว้ ว่าเราเว้นก็ได้ งดก็ได้ แม้แต่เลิกสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ได้ เราคงไม่ต่อเนื่องอย่างไม่ขาดสาย เรามีคำว่าตัดตอนได้ อะไรดูแล้วไม่จำเป็น เราก็งดเสียบ้าง เราก็เว้นเสียบ้าง และเราก็วางไว้เสียบ้าง ความดีงามจึงเป็นเรื่องของใจ ใจเป็นหนึ่ง ใจเป็นประธาน สุดแท้แต่ใจ ใจเป็นมรรคเป็นผล จึงต่อเติมด้วยสาธยาย บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เป็นที่สุดก็ฟังธรรมและคิดตามไป ว่าชีวิตของเรานั้น จะอยู่ได้อย่างไม่ง่ายนักเลย เพราะชีวิตของจริง เป็นสิ่งที่บอกว่ามีกฎปฏิรักษ์เป็นเช่นเดียวกัน อนิจจตาเปลี่ยนแปลงในทุกเวลา ทุกขตาปรับไม่ได้ก็เป็นทุกข์ อนัตตาก็บังคับไม่ได้ ว่าความจริงเป็นความจริงโดยธรรมชาติ เป็นความจริงโดยสมมุติ เป็นความจริงของความโง่ของความไม่รู้จริงของใจ เราจงรู้และจงเข้าใจ เพราะความไม่รู้จริง เราจึงนิ่งไม่ได้ง่ายๆ ถ้าเรารู้จริงเราจะนิ่งได้ง่าย โดยความตั้งใจว่า เราจะหาความสงบให้กับใจ ในรูปแบบที่เราพึงกระทำได้ เชื่อมั่นว่าคุณตระกูลและหมู่คณะ ได้ทำภาระหน้าที่ของตนของตน บนทางเดินของเราทุกวัน มีกรอบมีกติกา ด้วยสัจจาวาจา แห่งความดีงามของเราผู้เดินเข้าวัด ช่วงปฏิบัติน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เป็นกรณีพิเศษในหนึ่งปีหนึ่งเดือน คือธันวาคม ฝากไว้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงตั้งจิตกันไว้ ว่าเราจะอยู่อย่างคนปฏิบัติธรรม อยู่อย่างคนรัดกุมและสุขุมรอบคอบ ตรวจสอบพฤติกรรมของเรา ว่าเราไม่ทำอะไรผิด เราไม่พูดอะไรผิด แม้แต่คิดเราก็ไม่คิดผิด เรามุ่งประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่เป็นที่ตั้งของชีวิต เพราะชีวิตของเรา มันอยู่กันอย่างไม่แน่นอน มาก่อนกลับทีหลังก็มี มาทีหลังกลับก่อนก็มี เรามีเวลาหนึ่งเดือนธันวา จงมอบกายถวายชีวิต บูชาความดี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา โดยแนวทางแห่งการปฏิบัติธรรม ทำดีเป็นตัวอย่าง พูดดีเป็นตัวอย่าง คิดดีเป็นตัวอย่าง นี่คือแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสำเร็จ จงมีจงเกิดกับทุกรูปทุกนาม จงทุกท่านจงทุกประการด้วย เทอญ